เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับจะเป็นในส่วนของนะครับปืนหนังสติ๊กนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับผมสำหรับปืนหนังสติ๊กนะครับ 16 แรงดึงนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับ 16 แรงดึงนะครับ ดูตรงไหนนะครับสมาชิกนะครับ ดูตรงหนังตรงนี้นะครับสมาชิกนะครับผมหนังยางตรงนี้นะครับผมเขาจะมีฝั่งละ8นะครับผมก็รวมกันเป็น 16 แรงดึงนะครับ สมาชิกนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวใหม่นะครับผมราคาถูกมากนะครับ สมาชิกนะครับ ราคาประหยัดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านไหนนะครับที่สั่งจองไว้นะครับ ตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ สมาชิก ให้ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม 16 แรงดึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะมีศูนย์หน้านะครับสมาชิกนะครับนี่นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับนั่นนะครับผมตัวนี้จะเป็นศูนย์เล็งนะครับ นี่นะครับผมสามารถปรับระดับได้นะครับ สมาชิกนะครับนี่ นะครับผมเล็งผ่านตรงนี้นะครับ สมาชิกนะครับผมผ่านไปหาศูนย์หน้าตรงนี้นะครับ สมาชิก โอเคนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมกันก่อนนะครับผม ของแถมนะครับก็จะมีนะครับหนังยางยิงปลานะครับผมตัวนี้นะครับแถมให้6แรงดึงเลยนะครับผมสมาชิกนะครับผมตัวนี้นะครับยิงแรงมากนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม แถมให้อีก2เส้นนะครับ สมาชิกนะครับผมลูกดอกอีก3ลูกนะครับ สมาชิกนะครับ แล้วก็จะมีลูก8มิลนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เอาไว้ยิงนกนะครับผมหรือว่ายิงเป้านะครับซ้อมมือนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประมาณ140 นัดบวกนะครับ สมาชิกนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูของแถมชิ้นต่อไปกันนะครับ สมาชิกนะครับผมท่านไหนนะครับที่ไม่ชอบนะครับผมในส่วนของ ศูนย์เปิดนะครับผมก็จะมี red dot นะครับ แถมให้นะครับ มูลค่า790 บาทนะครับ แถมให้1ชุดนะครับ สมาชิกนะครับผมนี่นะครับ จะมีจุดสี สีเขียวนะครับ กับสีแดงนะครับ พอจะเห็นไหมครับ สมาชิกนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวไปดูจุดสีแดงกันนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผม ราคาประหยัดแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ พอจะเห็นกันไหมครับ สมาชิกนะครับผม จะเป็นปรับในนะครับผมสามารถปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ สมาชิกนะครับผม นี่นะครับผม red dot นะครับ แถมให้ฟรี1อันนะครับรางก็สามารถสลับรางได้นะครับ เป็น 20 มิลก็ได้นะครับ เป็น 11 มิลก็ได้นะครับ โดยคลายน็อตตรงนี้นะครับ สมาชิกนะครับ2ตัวนะครับคลายออกหมดแล้วก็กลับรางนะครับ แล้วก็ขันไปที่เดิมนะครับ สมาชิกนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ จะมีในส่วนของ ประแจ L นะครับขัน red dot นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประแจนะครับผม เอาไว้ซ่อมบำรุงนะครับ ปืนนะครับหนังสติ๊กตัวนี้นะครับสมาชิกนะครับผม แล้วก็ทางร้านพิเศษเลยนะครับ จะแถม ในส่วนของ ระดับน้ำให้นะครับสมาชิกนะครับนี่นะครับ ระดับน้ำพวงกุญแจนะครับผม ท่านไหนที่จะไปติด ในส่วนของ scope นะครับผมก็แถมระดับน้ำให้เลยนะครับ หรือท่านไหนมี scope แล้วนะครับ ผมก็แถมระดับน้ำให้ไปตั้งกับกล้องเลยนะครับ สมาชิกนะครับผม สำหรับปืนหนังสติ๊กตัวนี้นะครับ สมาชิกนะครับผมตัวนี้นะครับจะมี รางจับนะครับนี่นะครับผม บนล่างซ้ายขวาเลยนะครับ สมาชิกนะครับจะเป็นรางจับแบบ 11 มิลนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นเบลิ่ง4ตัวนะครับ สมาชิกนะครับผมเบลิ่งตันนะครับ4ตัวนะครับผม แล้วก็ท้ายพับได้นะครับ สมาชิกนะครับผมสามารถยืดระดับได้ 5 ระดับนะครับ สมาชิกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 16 แรงดึงนะครับแรงมากนะครับผมด้านล่างมีตัวจับนะครับสมาชิกนะครับนี่นะครับผม ไกนิ่มๆนะครับนี่นะครับไกนิ่มมากนะครับสมาชิกนะครับผม โอเคนะครับผม ในส่วนของเบื้องต้นนะครับผม แรงมากนะครับ 16 แรงดึงนะครับสมาชิกนะครับผมยิงปลาได้ยิงนกได้นะครับ ซ้อมมือนะครับยิงเป้าได้นะครับ โอเคนะครับผมของแถมครบตามภาพนะครับผมตามรีวิวนะครับสมาชิกนะครับผม ราคานะครับผมจะอยู่ที่ 1,690 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมราคานี้นะครับผม 1,690 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผม วันนี้ก็รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ